ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในแหล่งท่องเที่ยวของสวนนงนุชพัทยานะครับ พอดีผมเดินผ่านมาทางนี้ก็เลยเห็นมันสวย นำทางสวนเขานำไปจัดสวนนะครับ พอดีเข้ามาเจอคือผมชอบ ของลักษณะนี้เนาะเครื่องปั้นดินเผานะครับ ชอบเป็นส่วนส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็เลยผ่านมาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนได้รับชมกันอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าเดินเข้าไปก็อยู่ ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ ทางซ้ายมือเนาะถ้าเราเดินเข้าไปจากด้านหน้าครับ มันจะเป็นสถานที่เก็บนะฮะแล้วก็มีสวนหย่อมอยู่ข้างๆนะครับ ก็จะมีพวก สวนดอกไม้สวยๆนะครับ ก็ สวยงามมากนะครับ ก็ จะมีจุด <coughs> ให้เราชมหลายที่นะครับ จุดเก็บ ของที่จะนำไปแต่งสวนนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีพวกไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ ตัวเล็กนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อตามชื่อเนาะผมก็ไม่รู้ว่า มีชื่ออะไรมาก มันมีหลายร้อยสายพันธุ์นะครับ เยอะแยะมากนะครับ พวกไดโนเสาร์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไปก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมนะครับ จุดนี้ นะครับ <coughs> เป็นจุดไฮไลท์ที่น่าชมมากนะครับ ทางส่วนทางด้านบนที่มองเห็นเนี่ยเป็นสะพานด้านบนอ่ะ จะเดินจากจุดเนี้ยเดินอ้อมไปถึงสวนข้างหลังเลยนะครับ ก็ไกลมากนะครับ หลายกิโลแหละนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไกลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทำอะไรข้างบนก็ไม่ร้อนนะครับ มีร่มมีชายคาเนาะเหมาะสำหรับเด็กๆเดินนะครับ ก็ไม่ร้อนนะ ฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย จุดถ่ายลงถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดทางด้านหน้านะครับ เนี่ย มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สวยมากนะครับ ด้านหน้านี้ส่วนแค่เฉพาะโซนด้านหน้าด้านข้างนะครับ จะมีดอกมงดอกไม้นะครับ ดอกหอนไก่ด้วยอะไรนี่แหละแต่เป็นภาษาบ้านๆเราอะเนาะ เราก็ไม่รู้ น่าจะใช่แหละ ในสถานที่ในบ้านในเรือนก็มีปลูกเยอะแยะไปหมดนะครับ ต้นนี้ แต่ พอเข้าไปแล้วก็จะมีต้นดอกไม้ที่เราไม่เคยเจอก็มีนะครับ หลายสายพันธุ์เนาะ ต้นดอกมงดอกไม้เพียบ ตามไหลทางเนาะตามที่เรา เข้าไปชมนะครับ เนี่ย ก็มีดอกอะไรเนี่ยเขาเรียกดอกอะไร ตามไหลทางที่มันขึ้นมาตามทางแล้วเดี๋ยวนี้ขายได้หมดนะครับ ต้นไม้แบบเนี้ยนะครับ ผมเห็นเขาขายตามร้านขายต้นไม้เนาะเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ ต้นแปลกตาก็มีเยอะเหมือนกันที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ต้นมาจาก ต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ก็คือ สมชื่อสวนเขาใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะครับ ก็ประมาณ1,700กว่าไร่แหละครับ